กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุป Special Mission ครับผมประจำวันที่ สาม ตุลาคมนี้นะครับนะต้องบอกเลยว่า quest ที่ให้มาทำครับผมค่อนข้างจะถือว่ามีรายละเอียดที่เยอะพอสมควรครับ แต่ของรางวัลที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าเช่นเดียวกันนะ โดยของรางวัลที่เราจะได้ครับผมนะเมื่อเราทำ quest ครบทุกอย่างเราจะได้ตั๋วสุ่มนะครับผมการันตีมา สาม ดาวนะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดครับผมแนะนำว่าควรทำนะเราจะได้มีสาวม้าครับผมเป็นพื้นฐานให้เราทำคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับนะเอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่า quest แต่ละ quest ครับผมมีอะไรบ้าง โดยเราจะแบ่งเป็นหมวดหมวดไปนะครับนะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่ามีหมวดอะไรบ้าง และก็วิธีการทำในส่วนของ mission แต่ละ mission ครับ มีอะไรเราทำบ้างปะเริ่มกันเลยนะครับ โดยขอเริ่มต้นที่หมวดแรกเลยนะ โดยในส่วนของโหมดแรกครับผมนะจะเป็นหมวดของ rare skill ครับ อันนี้ง่ายมากครับผมแค่เรามี skill เหล่านั้นนะครับผมนะที่ตัว mission กำหนดไว้ตอนจบ mission แค่นี้เราก็จะผ่านแล้วนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่า rare skill ตัวส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการไปใส่การ์ดฝึกนะครับผมนะ หรือไม่ก็สาวม้าตัวนั้นครับผมมี skill เหล่านั้นอยู่แล้วนะ ซึ่งเราจะมาระบุให้นะครับผมว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับ skill แรกครับผมนะก็เป็น skill Possessor ครับนะก็แน่นอนครับผม skill นี้เนี่ยจะอยู่กับการ์ดคิตาซันแบ็กครับหรือไม่ก็จะมีในส่วนของการอัพ potential ของ skill ของตัวลูดอฟนะครับผมอันนี้ก็อันแรกเลยนะอ่าอันที่สองครับผมนะก็จะเป็นอ่า Swinging Maestro ครับผมนะอันนี้ก็ไม่ยากครับผมนะก็แค่อยู่กับตัวของน้องมายโรท็อปกันนะครับผมชุดแต่งงานครับผมหรือไม่ก็เป็น Special อ่า Super Creep นะครับผมนะหรือจะไปหาในส่วนของการ์ด Super Creep อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับนะอันที่สามนะครับผมนะเป็น skill เร่ง speed ทางตรงนะครับผมนะซึ่งก็จะมีในส่วนของตัวน้องอ่าแม็กควีนครับผมชุดอนิเมะ collab นะครับผมนะหรือไม่ก็จะเป็นนาริตะไบอันหรือจะไปหาในส่วนของการ์ด support ครับดิชิโนะฟาเวอร์อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปครับผมนะจะเป็น skill เร่ง speed ครับผมตอนช่วง last spurt ครับผมนะตัวละครที่จะมีก็จะเป็นตัวของน้องอ่า Special Week ครับนะหรือจะเป็นในส่วนตัวนาริตะไบอันในส่วนการ์ด support ครับผมก็จะมีอยู่ สอง ใบนะก็คือการ์ด Special Week ครับผมแล้วก็การ์ดของ Winning Ticket นะต่อไปครับผมนะเป็น skill เร่ง speed ทางตรงครับผมอันนี้มีแค่ตัวของโทไกเทโอครับใบเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะใครที่ยังไม่มีเดี๋ยวครับผมนะก็คงต้องไปรอยืมเอาเลยนะเพราะว่า skill นี้ตอนนี้หาสืบได้แค่การ์ดของเทโอเท่านั้นนะ ต่อไปครับผมเป็น skill ประตูทอนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็จะมีแค่ตัวของการ์ดคุณทัศนะนะครับนะหรือไม่ก็คงต้องเล่นในส่วนของเซซุสกะครับนะถึงจะได้มา ต่อไปครับผมนะเป็น Flash Air ครับผม skill Recovery Stamina ช่วงทางตรงครับผมนะโดยตัวละครที่มี skill นี้ก็จะมีตัวของวอดก้าและก็ตัวของมายูโนะท็อปกันนะครับนะ support card ครับผมก็จะเป็นการ์ดวอดก้าครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของเร่ง speed ช่วงทางโค้งครับผมนะก็จะเป็นตัวของ character ครับก็จะเป็นโอคูริแคปนะครับนะแล้วก็ตัวของแอร์กรุ๊ปชุดแต่งงาน แล้วก็ในส่วนของการ์ด support ครับก็จะเป็นตัวของการ์ดโกชิปนะครับนะโดยแค่เราทำการตรวจสอบครับผมในส่วนของตัว mission นะครับว่าตอนนี้ mission เราต้องการ skill อะไรบ้างครับเราก็แค่ใส่การ์ด support เหล่านั้นครับผมนะแล้วก็ไปเรียนรู้ skill ครับผมตอนจบเราก็จะได้ในส่วนของ mission ตรงส่วนนี้แล้วนะอ่าโอเคครับไปต่อกันในส่วนของหัวข้อถัดไปครับผมนะจะเป็นหัวข้อในเรื่องของการสะสมแต้มคะแนนนะครับนะซึ่งในส่วนของการสะสมแต้มคะแนนเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขหลักๆ ดังต่อไปนี้เลยครับในส่วนของอันแรกครับผมนะจะเป็นการสะสมแต้มฝึกม้าครับผมนะจะอยู่สตาร์ทที่ หนึ่งแสนแต้มครับนะแล้วก็อัปเกรดเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้ม แล้วก็ สองแสนแต้ม สามแสนแต้มนะครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือในส่วนของการอัพ skill นะครับนะขอแค่เราทำการอัพ skill ครับผมสูงสุดก็คือ สิบสอง skill ครับในการฝึกหนึ่งทีเราก็จะผ่านเงื่อนไขกันไปเรียบร้อยครับก่อนหน้านี้มันจะมีเงื่อนไขคือแปด skill กับสิบ skill ใช่ไหมของผมเนี่ยก็คือที่มันหายไปเพราะว่าผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วมันอยู่ข้างบนเนี่ยนะซึ่งแปลว่าอะไรครับผมแปลว่าผมต้องทำการฝึกใหม่ครับนะแล้วก็อัพทีเดียว สิบสอง skill ไปเลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะดังนั้นตรงส่วนนี้ใครที่ยังไม่ทำนะก็ได้รับครับผมอัพไปเลยครับผมหนึ่งตัว สิบสอง skill ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มการฝึกม้าให้มีระดับมากกว่า rank B บวกขึ้นไปนะครับนะและก็ต้องมีความถนัดครับผมในส่วนของสนามสั้นนะครับผมนะระดับ A นะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของสนามไม้นะครับผมระดับ A สนามกลางระดับ A แล้วก็สนามไกลระดับ A นะครับนะอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของหมวดนี้ทั้งหมดเลยครับนะตัวส่วนนี้ทำไม่ยากครับเพราะยิ่งถ้าเกิดมีม้าตัวไหนที่สามารถปรับระดับได้หลาย ๆ ระดับเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราได้ผ่าน mission นี้ทีเดียวจบเยอะพอสมควรครับและก็ต่อมาครับผมก็คือเมื่อทำการนะครับนะจบการแข่งขันในการฝึกม้านะครับนะและมีการลงแข่งมากกว่านะครับผมนะสิบครั้งครับสิบครั้ง สิบสาม ครั้งแล้วก็ สิบแปด ครั้งครับผมก็จะผ่านในส่วนของ mission ตัวส่วนนี้ได้แล้วนะครับผมนะอันนี้ไม่ยากครับ มาต่อกันในส่วนของฉายากันบ้างนะครับนะโดยฉายานี่มีรายละเอียดต้องทำพอสมควรนะดังนั้นเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมอธิบายในส่วนของแต่ละฉายา อันแรกครับผมก็คือ Triple Tiara นะครับนะโดย Triple Tiara ครับผมหลักๆ แล้วเราสามารถครับผมผ่านได้โดยการแข่งทั้งหมดสามสนามนะครับโดยสนามโอกาโชครับอันนี้จะเริ่มต้นครับผมนะในส่วนของปีที่สองช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับนะต่อไปครับผม Japan Oaks ครับ อันนี้ก็จะเป็นปีที่สองเช่นเดียวกันนะครับผมนะ เป็นช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับผมและอันสุดท้ายครับผมก็เป็นตัวของชูกาโชครับ ชูกาโชนะครับผมนะจะอยู่ช่วงอ่าปีที่สองครับผมนะปลายเดือนตุลานะครับนะแค่คุณแข่งสามสนามนี้ครับผมนะคุณก็จะได้ฉายา Triple Tiara มาเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาครับผมฉายา จี วัน Hunter นะครับ จี วัน Hunter ไม่ยากครับผมนะขอแค่เราแข่งขันประเภท จี วัน นะครับผมนะครบ เจ็ด ครั้งขึ้นไปครับเราก็จะได้ฉายาตรงส่วนนี้มาแล้วนะดังนั้นก็แค่พยายามแข่ง จี วัน เยอะๆครับแค่นี้ก็เคลียร์ได้แล้ว ฉายาต่อมานะครับผมนะเป็นฉายาของ Senior Sprint ครับผม Triple Crown นะครับนะโดยมีเงื่อนไขตามนี้เลยครับในส่วนของตัว Senior Sprint ครับผมนะเราจะแข่งทั้งหมดสามสนามเช่นเดียวกันมีโอซาก้าไฮนะครับผมนะปีที่สามครับผมนะช่วงปลายเดือนมีนานะครับนะเทโนโชครับนะก็เป็นปีที่สามครับผมนะปลายเดือนเมษาเช่นเดียวกัน แล้วก็ทาการาสกะคิเดนครับผมอันนี้ก็คือปีที่สองหรือปีที่สามครับผมนะอันนี้ก็เลือกได้เลยครับนะในส่วนของช่วงเดือนมิถุนาครับ ต่อมานะครับผมนะ Senior Autumn Triple Crown นะครับนะโดยเงื่อนไขครับผมหลักๆก็จะมีตามนี้เลยครับโดยในส่วนของตัว Senior เนี่ยก็จะมีให้เราแข่งในส่วนของเทโนโชครับนะก็จะอยู่ช่วงปีที่สองปีที่สามนะครับผมนะปลายเดือนตุลานะครับนะแล้วก็มีในส่วนของตัว Japan Cup นะครับผมอันนี้ก็สามารถเลือกแข่งได้ครับผมสองปีครับนะก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับนะและอันสุดท้ายครับผมก็คืออาริมาคิเดนครับซึ่งก็อยู่ช่วงของปลายปีธันวานะครับนะ ก็ปีที่สองปีที่สามครับผมก็จะมีให้เราเลือกฝึกทั้งสองอันเลยนะครับนะในส่วนของตัว Senior Autumn นะครับนะ ฉายาต่อไปครับผมเทโนสวีทนะครับนะโดยฉายานี้จะมีเงื่อนไขครับผมให้เราแข่งขันในส่วนของสนามเทโนโชสองสนามครับนะก็จะมีในส่วนของเทโนโชฤดูใบไม้ผลินะครับนะก็จะอยู่ช่วงปลายปีเดือนเมษาปลายปีเอ่อปีที่สามนะครับผมนะปลายเดือนเมษานะครับนะอีกอันนี้ครับผมก็จะเป็นเทโนโชเช่นเดียวกันนะครับผมนะปีที่สองปีที่สามครับผมนะช่วงปลายเดือนตุลานะครับนะอันนี้ก็มีสองสนามนี้ครับผมไปแข่งมาให้เรียบร้อยนะ ฉายาต่อไปครับผมนะ The Devil ครับอันนี้ทำไม่ยากครับผมแค่เราแข่งสนามดินนะครับผมนะสิบสนามขึ้นไปครับนะแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับผมนะจะเป็นสนามไหนก็ได้ครับนะขอแค่เป็นสนามดินสิบสนามครับผมแค่นี้ก็เคลียร์แล้วนะ ฉายาต่อไปนะครับผม All Rounder ครับนะฉายานี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องแข่งทุกสนามนะฉายานี้เราต้องทำการแข่งขันสนาม จี วัน ครับผมนะที่เป็นในส่วนของสนามหญ้าสามสนามครับผมแล้วก็สนามที่เป็นสนามดินนะครับผมนะสามสนามครับนะ ฉายาต่อไปนะครับผมนะ Power Lifter ครับนะก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมแค่เราทำการฝึกนะครับผมในส่วนของสาย Power ให้เป็นเลเวลห้าครับผมแค่นี้ก็จะได้ในส่วนของฉายานี้มาแล้วนะ ฉายาต่อไปนะครับผมนะ Next Gen Grandmaster ครับโดยวิธีการได้ฉายานี้ก็ไม่ยากครับผมให้เราทำการแข่งขันครับผมนะลงในส่วนของอาริมะคิเดนครับนะซึ่งอาริมะคิเดนเนี่ยจะอยู่ช่วงปีที่สองปีที่สามครับผมปลายเดือนธันวานะครับนะส่วนทาคาราสกะคิเดนครับผมอันนี้จะอยู่ช่วงปีที่สองปีที่สามปลายเดือนมิถุนายนนะครับนะ ฉายาสุดท้ายของเราครับผมก็คือ Speed Queen ครับอันนี้ไม่ยากครับผมแค่ปั่นค่า speed ของเราให้ขึ้น หนึ่งพันสองร้อย ครับผมแค่นี้ก็จะได้ฉายานี้มาแล้วนะ และสุดท้ายครับผมก็จะเป็นการสะสมการแข่งขัน จี วัน นะครับผมนะก็มีชนะ ห้าสิบ ครั้ง หนึ่งร้อย ครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง และก็ สองร้อย ครั้งนะครับนะและก็จะเป็นในส่วนของการสะสมภารกิจครับนะซึ่งก็มีตั้งแต่เสร็จสำเร็จเป็นส่วนของภารกิจ สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้ง และก็อันสุดท้ายครับผมก็คือครบทุกภารกิจ สามสิบเก้า ครั้ง เราก็จะได้ตั๋วสุ่มสาวม้าสามดาวเอามาครอบครองแล้วนะครับนะไงก็ขอเชิญทุกท่านครับผมเข้าไปทำภารกิจตรงส่วนนี้ให้สนุกสนานกันได้เลยนะ และก็เช่นเดียวกันครับผม หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ